สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชา คณิตศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ แล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะเด็กๆ ค่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ สิตาปลูกมะม่วงสามสิบต้น ปลูกชมพู่ยี่สิบสามต้น สิตาปลูกมะม่วงมากกว่าชมพู่กี่ต้นอ่าเขาถามว่ามากกว่า แสดงว่าข้อนี้จะเป็นวิธีอะไรคะเด็กๆอ่าเรามาดูกันว่ามันจะมีมันจะเป็นวิธี ลบหรือบวกอ่าเราต้องดูโจทย์อ่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม สิตาปลูกมะม่วงมากกว่าชมพู่กี่ต้นอ่าโจทย์บอกสิตาปลูกมะม่วงสามสิบต้นปลูกชมพู่สามสิบต้นนะคะ เราต้องอ่าหาคำตอบได้อย่างไรนะคะอ่ะมาดู สามสิบมากกว่ายี่สิบสามอยู่เท่าไหร่ หาได้จากสามสิบลบด้วยยี่สิบสามอ่า เราต้องนำสามสิบและยี่สิบสามมาลบกันค่ะเด็กๆอ่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์สามสิบลบยี่สิบสามอ่าเรามาดูซิว่ามันจริงไหมอ่ะสามสิบ ลบยี่สิบสาม ศูนย์ลบสามไม่ได้ ศูนย์ลบสามไม่ได้ฉะนั้นสามก็เลยไปศูนย์ก็เลยไปยืมสามตัวหน้าสามก็เลยเหลือสอง ศูนย์ตัวนี้ก็เลยเป็นสิบนะคะ สิบลบสามเท่ากับ เจ็ดนั่นเองอ่ามีสิบออกสามเท่ากับเจ็ด สองลบสองเท่ากับศูนย์คำตอบข้อนี้คือสามสิบลบยี่สิบสามเท่ากับเจ็ดค่ะ อ่าสิตาปลูกมะม่วงมากกว่าชมพู่เจ็ดต้นนะคะอันนี้เขียนเลขไทย สังเกตนะคะถ้านำคำตอบที่ได้ไปรวมกัน ต้นชมพู่จะเท่ากับต้นมะม่วงก็คือเจ็ดบวก ยี่สิบสามเท่ากับสามสิบนั่นเองนะคะอ่าเราไปดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อมาโซ่ออมเงินใส่กระปุกสีฟ้าสี่สิบสี่บาท กระปุกสีแดงหกสิบบาทโซ่ออมเงินในกระปุกมากกว่ากระปุกสีฟ้ากี่บาท อ้าวมากกว่าอีกแล้วเอ๊ะบวกหรือลบหน้ามากกว่าเนี่ยอืม อ่ะโจทย์ถามโจทย์ถามโซ่ออมเงินในกระปุกสีแดงมากกว่ากระปุกสีฟ้ากี่บาทฉะนั้นข้อนี้เป็นวิธี ลบค่ะเด็กๆเป็นวิธีลบนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์การลบ โจทย์บอก โซ่ออมเงินใส่กระปุกสีฟ้าสี่สิบสี่บาท กระปุกสีแดงหกสิบบาท เราก็ต้องนำตัวเลขที่เยอะกว่าตั้งขึ้นก่อนนะคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือหกสิบลบสี่สิบสี่นะคะอ่ะเรามาลบ หกสิบ ลบสี่สิบสี่ อ้าว ศูนย์ลบหกไม่ได้อ่ะศูนย์ลบสี่ไม่ได้ฉะนั้นศูนย์ก็เลยไปยืมหก หกก็เหลือห้า ศูนย์ก็เลยกลายเป็นสิบ สิบลบสี่เท่ากับ หกค่ะ แล้วก็ห้าลบสี่เท่ากับ หนึ่งค่ะอ่าฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสิบหกนะคะอ่า และบรรทัดสุดท้ายเขียนเลขไทยด้วยนะคะเด็กๆเขียนเลขไทยนะโซ่ออมเงินในกระปุกสีแดงมากกว่ากระปุกสีส้มสิบหกบาทค่ะสิบหกบาทเนาะตรงนี้เขียนเลขไทยนะคะเด็กๆในแบบฝึกหัดก็เขียนเลขไทยเหมือนกันนะคะ ต่อมา แม่ห่อขนมกล้วยห้าสิบห่อห่อขนมตาลมากกว่าขนมกล้วยสิบห้าห่อแม่ห่อขนมตาลกี่ห่อ อ่า เอ จะเป็นวิธีอะไรนะ แม่ห่อขนมกล้วยห้าสิบห่อห่อขนมตาลมากกว่าขนมกล้วยอ่า ห่อขนมตาลมากกว่ามากกว่าขนมกล้วยคำถามแม่ห่อขนมตาล กี่ห่อ อืม ข้อนี้ เป็นวิธีบวกค่ะเด็กๆห่อขนมตาลมากกว่าขนมกล้วยอ่า ฉะนั้นเราก็ต้องนำห้าสิบ กับสิบห้ามาบวกกัน อ่าเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย ห้าสิบบวกสิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่าห้าสิบเนาะไหนเราลอง ตั้งโจทย์เลยห้าสิบ บวกสิบห้า เวลาเราลบนะคะเราต้องเอาตัวเลขที่มากกว่าขึ้นก่อนแต่เวลาเราบวกเราสามารถเอาตัวเลขที่น้อยกว่าขึ้นก่อนได้นะเวลาบวกนะ ศูนย์ลบอ่ะศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก อ่าคำตอบข้อนี้คือหกสิบห้าค่ะเด็กๆและบรรทัดสุดท้ายเขียนเลขไทยด้วยนะคะแม่ห่อขนมตาลหกสิบห้าห่อนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ในขณะที่นักเรียนทำการบ้านรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปในขณะที่นักเรียนทำการบ้านหรือดูคลิปนะคะ ส่งรูปภาพมาให้คุณครูด้วย ในชั่วโมงนี้เจอกันเพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ